ทุกคนก็คงจะรู้กันดีนะครับว่ามือถือตอนนี้นะครับอย่าง Samsung Galaxy Z Flip สี่ นะครับก็แน่นอนว่าผมก็ซื้อมันมานะครับ จุดเด่นมันก็คือมันสามารถที่จะพับได้แบบนี้นะครับ แน่นอนว่าถ้าสมมติว่าคุณลองคิดดูว่าถ้า Notebook อ่ะมันเป็นลักษณะหน้าจอเต็มแบบนี้มันจะเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมา Review สิ่งนี้กันครับ นั่นก็คือ ASUS Zenbook Fold สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วรุ่นใหม่ล่าสุดครับ สำหรับในตัว Zenbook Fold นะครับ วันนี้เรายังยังไม่เปิดเห็นหน้ากัน เดี๋ยวค่อยไปเปิดกันต่อสรุปนะครับ ก็ตัวเครื่องนะครับจะถูกใส่ไว้ในกระเป๋าใบนี้นะครับ ซึ่งกระเป๋าใบนี้คืออุปกรณ์มาตรฐานที่ติดกล่องมานะครับ นอกจากอะแดปเตอร์แล้วก็สิ่งต่างๆที่ติดมาให้ในกล่องนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแยกชิ้นส่วนให้เราดูอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในนี้เราจะให้คุณดูที่ตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ว่าตัวเครื่องนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็แน่นอนครับว่าน้ำหนักของมันอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับ ตัวเครื่องด้านนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุแบบสังเคราะห์เหมือนหนังนะครับ พร้อมกับโลโก้ ASUS นะครับ โลโก้ ASUS อาจจะเห็นยากนิดนึง ถ้ายกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้โดนไฟ มันจะเห็นแบบนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีที่เป็นขาตั้งนี่ขาตั้งจะเป็นลักษณะนี้นะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงเพราะว่าเวลาวางมันจะสะเทือนนิดนึงนะครับอ่ะแล้วก็เสร็จปุ๊บก็จะมีโลโก้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้หน้าจอแบบไหนนะครับ เป็น Flex แอล อี ดี จาก บี โอ อี นะครับ ผู้ประดิษฐ์จอชื่อดัง แล้วก็รองรับ Pantone ตัวนี้เป็น Core ไอ เซเว่น เป็นรหัส U นะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์รับประกันรวมถึงตัวนี้มี Office มาให้ในตัวนะครับ โอ้แสนสองเนี่ยมันไม่มี Office มันก็ไม่ได้นะฮะ อ่ะ นี่ก็คือส่วนด้านหน้าและด้านหลัง ทีนี้เรามาดูด้านข้างของตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องด้านข้างนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะมีช่องเสียบแค่ช่องนี้นะครับ ก็คือเป็น ยู เอส บี Type C พร้อมกับเป็น Thunderbolt นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งของคอมพิวเตอร์ตัวนี้ที่รองรับ Evo Platform ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีปุ่มปรับเพิ่มลดระดับเสียงมาให้นั่นเอง จากนั้นอีกส่วนหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมีแค่ลำโพงเท่านั้นนะครับ พลิกมาด้านตรงข้าม ตรงข้ามนะครับ อันนี้เรามีการซ้อนคีย์บอร์ดเข้าไปด้วยมันเลยดูเต็มนะครับ ช่องเสียบต่างๆนั้นก็มีมาให้ครบนะครับ ก็คือ ยู เอส บี Type C พร้อมกับ Thunderbolt เช่นเดียวกัน แล้วก็มี ตัวนี้ครับเป็น ลำโพงช่องเสียบหูฟังนะครับ มาให้ด้วยพร้อมกับไฟบอกสถานะ อันนี้เป็นช่องระบายอากาศนะครับ แล้วก็ปุ่มสำหรับเปิดปิดตัวเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดซึ่งสามารถชาร์จไฟได้ ยู เอส บี Type C แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งนี้นะครับมีการติดว่ารองรับลำโพงจาก Harman Kardon อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้รู้ว่าเอ้ยลำโพงตัวนี้ก็มีคุณภาพอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับ ลักษณะของการเปิดนั้นน่ะก็คือเป็นเหมือนกับ Notebook แต่ว่าถามว่าทำไมเราเปิดท่านี้ เพราะว่า มันเป็นท่าที่สะดวกที่สุดในการที่เราจะรีวิวในตอนนี้นะครับ นี่ เวลาเปิดนะครับ ก็เปิดเหมือนหนังสือ นี่เปิดแบบนี้นะครับอ่ะเราขออนุญาตเอาคีย์บอร์ดออกก่อนนะครับเดี๋ยวคีย์บอร์ดเราจะเล่ากันต่อไปในลำดับที่เหลือนะครับ เมื่อกางสุดนะครับ หน้าจอก็จะมีขนาดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ แน่นอนว่ามันเป็นทัชสกรีนครับ และเมื่อเอาหน้าจอของ Z Flip นะครับ มาวางครับ นี่ก็จะพบว่า เอ้ย หน้าจอเนี่ยเป็นชนิดใกล้เคียงกันเลยนะฮะ ก็คือเป็นหน้าจอแบบ OLED นั่นเองครับ
Great, it's just some random guy. Hello. Um, I hope it's okay. I just came through this, uh... Oh, just closed.
สำหรับฟีเจอร์ภายในนะครับ ในรอบนี้เราจะไม่มีการอัดหน้าจอโดยโปรแกรมนะครับ เพราะว่าในเรื่องของ resolution นั้นก็มีความแตกต่างกันนั่นเองครับ มันจะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า My ASUS นะครับ เดี๋ยวเราจะขยายใหญ่ให้คุณได้รับชมเลยนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับอ่ะตอนนี้เราเปิดมาปุ๊บนะครับ แล้วกด นี่คือ My ASUS นะครับ โปรแกรมควบคุมอัจฉริยะของ ASUS นะครับ ก็จะควบคุมได้ตั้งแต่นี้ครับ จะสามารถที่ตั้งค่าต่างๆ คือกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วมันจะเข้าไปสู่หน้าตัวของ ควบคุมนะครับ เราสามารถที่จะควบคุมตั้งแต่ประสิทธิภาพนะครับ มีการ limit ของระบบชาร์จได้ มีการจัดการเรื่องของพัดลม ระบบไมโครโฟน รวมไปถึงในเรื่องของ เสียงต่างๆ มีการ boost เสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการเปิดระบบเรื่องของ การถนอมสายตานะครับ แล้วก็รวมถึงการจัดการสีสันอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างมีมาให้หมดนะครับ แล้วก็มี Welcome Effect ด้วย โอ้โห แล้วก็มีการตั้ง keypad อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มี Link to My ASUS นะครับ เชื่อมกับมือถือ มีโปรโมชั่นนะครับ ใครที่ใช้งานอยู่อย่าลืมไปดูนะครับ อาจจะมีแอปพลิเคชัน อย่างเช่นพวกของ Adobe ให้ใช้งานได้นานถึง สาม เดือนนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Support อันนี้เราสามารถที่ดูเรื่องของ ความ มีปัญหานะครับของเครื่องได้นะครับ แล้วก็สามารถตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนที่จะส่งสู่บริการ นอกจากนี้นะครับก็จะมีการเข้าสู่ Account ตัวของ ASUS One เพื่อต่อเชื่อมกับอุปกรณ์ต่างของ ASUS นะครับ นอกจากนี้ขอย้ำนิดนึงนะครับ ในตัวนี้ก็จะมีเรื่องของการ live update ก็คือเช็คว่าอัปเดตว่ามีอะไรที่ควรจะต้องอัพบ้างแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของการ Recovery แล้วก็มีการสวิตช์อุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการตั้งค่าพื้นฐานธรรมดาทั่วไปของ ASUS ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพกันดีกว่า เพราะว่าตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ มันก็ให้สิ่งดีๆออกมาเยอะนอกจากตัวของการประหยัดไฟที่คุณจะได้รับชมในตอนท้ายนะครับสำหรับในการใช้งานนะครับของในโหมดแรกนะครับนั่นก็คือหน้าจอแบบเต็มแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะให้เจ้า Zenbook Fold OLED สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนั้น แบ่งเป็นทั้งหมด สาม หน้าจอได้ด้วยนะครับ สาม หน้าจอและ สี่ หน้าจอได้นะครับ เช่นอ่ะเราเปิดแอปพลิเคชันตัวหนึ่งมานะครับ เปิดเบราว์เซอร์มา เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็สามารถที่จะกดปุ่มนะครับ เพื่อจะให้ตัวของหน้าจอนั้นนะมีการแบ่งอย่างชัดเจนได้นะครับ ซึ่งเรากดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ กดปุ๊บนะครับ ในฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมา เราสามารถที่จะแบ่งเป็นหมด สาม หน้าจออย่างนี้นะครับอ่ะสมมุติว่าผมต้องการให้แบ่งเป็น landscape แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็ต้องเรียกแอปที่ สอง แอปที่ สาม มานะครับ ถึงจะทำได้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่ามันจะทำได้อย่างไรนะครับ วิธีการก็คือง่ายๆครับสมมติว่าเราต้องการค้นหาเนี่ยเราสามารถที่จะกดได้นะครับ มารอคีย์บอร์ดนั้นสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับ เพราะว่าเป็นคีย์บอร์ดของ Windows อ่ะเราจะพิมพ์อันที่สองคือ Notepad นะครับอ่ะพอ Notepad ขึ้นปุ๊บนะครับ เราก็สามารถที่จะกดปุ่มด้านข้างนะครับ แล้วเลือกเป็นเอ่อสกรีนที่ที่สามนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ตัวของเอ่อเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เป็นอีกอันหนึ่งก็ได้อันผมลากมาปุ๊บแล้วผมก็แยกนะครับ การใช้ touch screen ของตัวนี้นั่นค่อนข้างที่จะคล่องตัวและแม่นยำนะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยใช้กับปากกาได้สักเท่าไหร่นะครับ เราจะใช้วิธีหนึ่งก็ได้ คือเราจะใช้วิธีการเปิด อ่า เป็น New Window ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็กดปุ่มตรงข้างๆนี้นะครับ ซึ่งเป็นปุ่มลัดของทาง ASUS นะครับ แบ่งเป็นหน้าจอที่ สาม แบบนี้ก็ได้ อีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการรู้ว่า เอ้ย ใช้งานแบบ Multitask ได้ยังไงนะครับ เราสามารถกดนี้นะครับ แล้วลากตัวของเบราว์เซอร์นะครับ ออกไปเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ หรือเราจะใช้เป็นเมาส์นะครับ อันนี้เราตรงสาธิตว่าเป็นเมาส์นะครับ จากคีย์บอร์ด จากนั้นนะครับ คุณลากปุ๊บเนี่ย คุณก็สามารถที่จะกดข้างบนตรงนี้ได้นะครับ จุดนี้อย่างที่บอกไปครับ มันสามารถแบ่งได้สูงสุดถึง สี่ หน้าจอเนี่ย ก็สามารถที่จะ เลือกสรรว่าจะให้หน้าจอแต่ละอันนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหมันแบ่งได้เยอะขนาดนี้ มันก็มีดีเหมือนกันนั่นแหละ อย่างไรก็ตามครับ ฟีเจอร์ต่างๆของมันเท่าที่ดูจากตรงนี้นะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมาก เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ภายในกันอย่างเจาะลึกกันดีกว่าครับ และนี่ครับคือการแบ่งหน้าจอของ ASUS Zenbook Fold สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็น Notebook ที่มีขนาดหน้าจอใหญ่มาก ทีนี้เรามาดูในเรื่องของคีย์บอร์ดทัชสกรีนกันว่ามันทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ จากการที่ได้ทดลองมานะครับ คีย์บอร์ดทัชสกรีนที่มีขนาดใหญ่นะ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ในแนวนอน หรือแนวตั้งนะครับอ่ะให้ดูไว้เป็นแนวตั้งจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อาจจะเห็นได้ไม่หมดนะครับ แต่ว่าพูดเลยว่าในการใช้งานจริงๆแล้วอะมันค่อนข้างที่จะสะดวกอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันตำแหน่งการวางอะมันพอดีเป๊ะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องมีความคุ้นเคยในการเปลี่ยนแปลงตัวของคีย์บอร์ดเล็กน้อยนะครับ ก็มันสามารถที่จะพิมพ์แบบ multi เอ่อ multi ไปมา multi touch ได้ค่อนข้างแม่นยำ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานเกี่ยวกับปุ่มกดค่อนข้างโอเค แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ชินเนี่ยอาจจะแนะนำว่าไปคีย์บอร์ดปกติน่าจะดีกว่า ซึ่งคีย์บอร์ดปกติก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยในการที่จะวางคีย์บอร์ดนะครับ เราต้องเอาเว็บแคมนั้นหันขึ้นไปทางด้านบนด้านที่ผมชี้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาคีย์บอร์ดนั้นแปะไปเลย นี่นะครับพอแปะปุ๊บเนี่ยตัวคีย์บอร์ดนั้นเราก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมเปิดเพื่อจะให้ระบบบลูทูธนั้นทำงานด้วยนะครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ มันก็สามารถที่จะใช้คีย์บอร์ดพิมพ์ได้แบบนี้เลยนะฮะ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียว สำหรับตัวคีย์บอร์ด Physical นะครับ ก็ออกแบบมาเพื่อในการพิมพ์โดยเฉพาะนะครับ น้ำหนักของคีย์บอร์ดนั้นเบามากนะครับ แล้วก็พกพาสะดวกเช่นเดียวกัน พร้อมกับมี touchpad ขนาดใหญ่ สามารถที่จะใช้งานพิมพ์แล้วก็กด touchpad ได้อย่างรวดเร็วทันใจ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครคิดว่า เอ้ย คีย์บอร์ดแบบ wireless ที่ให้มาโดยปกติแล้วมัน feeling มันไม่เหมือน Notebook คิดผิดนะครับสำหรับ ZenBook ตัวนี้นะครับ ZenBook ของ ASUS นั้นน่ะค่อนข้างที่จะทำให้คีย์บอร์ดนั้นน่ะมีความ flexible แล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยในการใช้งานกับตัวของ ASUS Zenbook Fold สิบเจ็ด นั้นถือว่าเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่ทำได้คล่องตัวมากเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่เราพับหน้าจอแบบนี้นะครับ หน้าจอของ ASUS Zenbook Fold OLED นั้นน่ะจะมีขนาดอยู่รวมกันนะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ สิบห้า สิบสี่จุดหก นิ้วนะครับ ก็คือหารสองลงมานั่นเองครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะทำให้หน้าจอตัวนี้นะครับ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นโดยการที่ยกคีย์บอร์ดออก มันก็จะกลายเป็นลักษณะเหมือนกับ Flex ของเอ่อมือถือ Samsung ได้นั่นเองครับอ่ะสมมติผมยกออกแบบนี้นะครับ คือเรายกออกง่ายๆเลย มันก็จะให้พื้นที่หน้าจอนั้นนะเต็มนะครับไปถึงข้างล่างแบบนี้นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยใครจะเลือก wallpaper ใช้กับเครื่องนี้เนี่ยต้องคิดนิดนึงนะครับว่า wallpaper ของคุณนั้นนะมันสามารถที่จะวางได้เพียงพอได้หรือเปล่านะครับ บางทีก็ อาจจะติดในเรื่องของ พื้นที่ประมาณหนึ่งได้นะครับ อันนี้เมื่อกี้นี้ถ้าเห็นดวงไฟก็ขออภัยด้วยนะครับ ติดไฟสตูดิโอของผมเองนั่นเองครับ ก็ถือว่าค่อนข้างลงตัวใช้ได้นะครับ กับเรื่องของการปรับเปลี่ยนใช้งานที่เรียกได้ว่าค่อนข้างง่าย โดยตัวบานพับนะครับ ก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าตอนแรกที่ปิดเนี่ย มันก็จะน้ำหนักของมันจะเยอะเพื่อไม่ให้บานพับนั้นนะเปิดได้ง่ายนั่นเองครับ เป็นการป้องกันไม่ให้ตัวบานพับมันเปิดในเวลาที่เราไม่ได้ตั้งใจนั่นเองครับ ไม่เพียงเท่านี้ครับ ตัวบานพับด้านหลังนะครับ ที่เราสามารถเปิดออกมานั้นนะสามารถที่จะทำให้ตัวของ Notebook นั้นนะตั้งเป็นแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติคุณมีคีย์บอร์ดนะครับ คุณก็แค่วางไว้เฉยๆอย่างนี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะใช้พิมพ์งานได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวครับ
นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถใช้เป็นแบบ Books Mode นะครับ ก็คือไม่ต้องเปิดฐานแค่เปิดให้มันเอียงรับกันทั้งสองข้างนะครับ ดังนั้นนะถ้าในโหมดนี้นะครับ คุณสามารถที่จะใช้แบบจอแนวตั้งแล้วก็พิมพ์งานด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งดู YouTube หรือว่าจะใช้กับแอปพลิเคชันอื่น อย่างเช่นการดูหุ้นการดูอะไรพวกนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยทีเดียว แต่สิ่งที่อาจจะต้องระวังสำหรับโหมดนี้นั่นก็คือว่าถ้าเกิดสมมติคุณวางในตำแหน่งที่ไม่ดีหรือว่าองศามากเกินไป อาจจะทำให้เกิดการล้มได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเล็กน้อยครับ สำหรับสเปคของ ASUS Zenbook 17 Fold OLED นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Intel Core ไอ เซเว่น หนึ่งสองห้าศูนย์ ยู นะครับ การ์ดจอ Iris เอ็กซ์ อี นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานแล้วก็รองรับ Evo Platform มาพร้อมกับ แรม สิบหก กิก นะครับ แล้วก็หน่วยความจำในตัวนะครับ หรือ เอส เอส ดี เป็นแบบ หนึ่ง เทราไบต์ ไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในการใช้งานก็ต้องเผื่อไว้ การเชื่อมต่อนะครับมาครบเลยทั้ง ยู เอส บี Type C ทั้งหมด สอง ช่องนะครับ มีช่องเสียบหูฟัง การเชื่อมต่อไร้สายรองรับ Wi-Fi หก อี แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับ แน่นอนครับว่าแบตเตอรี่ของตัวนี้ก็มีขนาดใหญ่อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์ hour รองรับกำลังชาร์จไฟอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันดีกว่า
สำหรับในเรื่องของ Benchmark นะครับ ในการทดลองของเราก็จะทดลอง สอง โปรแกรมเท่านั้นนะครับ ก็คือ พี ซี Mark สิบ นะครับ ก็ทำได้ที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบหก คะแนน สมศักดิ์ศรีกับคอมพิวเตอร์แบบนี้ปรการทดสอบของเราไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของถ้าเราเสียบปลั๊กประสิทธิภาพก็จะสูงกว่านี้นิดนึงนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็คือ Crystal Disk Mark นะครับพบว่าคะแนนของมันค่อนข้างสูงใช้ได้เลยทีเดียว นั่นหมายความว่าเวลาที่มันทำงานจริงๆจังๆนั้นน่ะ มันตอบสนองได้รวดเร็วทันใจ เรียกได้ว่าไม่ผิดหวังสำหรับคนที่ต้องการความแรงจากคอมพิวเตอร์แบบนี้แน่นอนครับ แต่ว่า
ต้อง remark ไว้ก่อนนะ คอมพิวเตอร์แบบนี้คือ Ultrabook นะครับ ไม่ใช่ Gaming Notebook หรือว่า Mainstream Notebook ที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะ แต่มันก็ทำงานได้ดีในแบบของตัว Intel Evo Platform ที่รองรับการเปิดเครื่องได้เร็ว รองรับการทำงานที่สามารถเล่นกราฟิกได้ สามารถทำเกี่ยวกับวิดีโอได้นิดหน่อย และรวมไปถึงในเรื่องของแบตเตอรี่ที่อยู่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แน่นอนครับว่าจอใหญ่ขนาดนี้หลายคนก็ต้องถามถึงเรื่องแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ ASUS Zenbook โฟร์ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่สมตัวมันนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์ hour นะครับ โดยตอนนี้คือเราใช้งานมาทั้งวันนะครับ โดยแบตเตอรี่นั้น on time อยู่ประมาณ หก ชั่วโมงครึ่ง การใช้งานจริงๆนะครับ อยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมง ห้าสิบสี่ นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยการใช้งานของเรานั้นก็อย่างที่คุณได้เห็น insert ไปก็คือในการพิมพ์งานเลนต่างๆนั้นก็ถือว่าพิมพ์ได้ดีอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยแบตเตอรี่มันต้องอึดด้วยนะครับ ตอนนี้เท่ากับว่าเราไม่ได้ชาร์จมันเกือบ แปด ชั่วโมง ก็เรียกได้ว่าขุมพลังตัวนี้อึดถึกทนและก็ใช้งานได้นาน เห็นเจ้าเครื่องนี้นะครับ เป็นจอใหญ่นะครับ แล้วก็การใช้พลังงานก็อย่างที่เห็นไปแล้วนะครับ ASUS Zenbook โฟร์ OLED นะครับ ก็จะให้อะแดปเตอร์แค่นี้ตัวนี้เท่านั้นนะครับ โดยอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ มีกำลังไฟสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นั่นเองครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี Type C เท่านั้น เราสามารถที่จะเสียบชาร์จได้เลย หรือใครมีอะแดปเตอร์ที่อยู่ภายนอกอยู่แล้วนะครับ ที่เป็น ยู เอส บี Type C ก็สามารถที่จะชาร์จเจ้า Notebook เครื่องนี้ได้เช่นเดียวกันครับ โดยกำลังไฟนั้นจะขึ้นอยู่กับว่าไฟนั้นเหลืออยู่แบตเตอรี่ที่เท่าไหร่ครับ เมื่อเราพบกับอะแดปเตอร์ตัวจริงกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ที่ชาร์จที่เหนือกว่านะครับ โดยที่ชาร์จจะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็เสียบกับอะแดปเตอร์ที่ชาร์จมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ผ่าน ยู เอส บี Type C ทางด้านล่างนี้นะครับ เราเสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากำลังไฟที่เข้านั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เนื่องจากสายตัวนี้นะครับที่เราใช้นั้นสามารถบอกเรื่องของกำลังไฟโวลต์มิเตอร์ที่สามารถเข้าไปได้นะครับ โดยอะแดปเตอร์ตัวที่เราเสียบนะครับ มีกำลังสูงถึง หนึ่งร้อย วัตต์ และสายตัวนี้ก็รองรับถึง หนึ่งร้อย วัตต์เช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่ครับคุณจะเห็นไฟป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ตอนนี้ต่ำกว่าที่เราได้ถ่ายตอนที่เป็นการทดสอบแบตเตอรี่ปกติที่เราใช้นะครับ เพราะว่าเรามีการ run benchmark เพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึง ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเครื่องมันก็เลยจะวิ่งกำลังไฟสูงสุดเพื่อจะจ่ายไฟเข้าไปนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าถ้ามีแบตเตอรี่ที่เยอะขึ้น ตัวของ ASUS นั้นจะตัดไฟทำให้ในเรื่องของการจ่ายไฟนั้นเหมาะสมกับการใช้งานมากขึ้น และไม่ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมนั่นเองครับ
เห็นไปแล้วทั้งหมดนะครับสำหรับเจ้าสิ่งนี้นะครับ ASUS Zenbook 17 Fold OLED นะครับ ซึ่งเป็น Notebook ที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนรูปร่างได้ แต่ว่าไม่ได้เป็นการพลิกแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แต่แค่ว่ามันสามารถที่จะทำให้หน้าจอของมันนั้นราบเรียบเป็นแผ่นเดียวกันโดยเหมือนกับไม่มีคีย์บอร์ดอยู่เลยนะครับ ก็แน่นอนครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นคอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุด แล้วก็คอมพิวเตอร์ที่เบาที่สุด แล้วก็คอมพิวเตอร์ที่ประหยัดไฟที่สุดรวมถึงราคาที่ถูกที่สุดเช่นเดียวกัน แต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับเป็นการซื้อเทคโนโลยี ถ้าสมมติว่าคุณต้องการที่จะล้ำกว่าเพื่อนๆเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่า ASUS นั้นเขาก็จัดมาให้ แล้วก็ยังมีประกันที่ดีมากที่สุดของอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ก็มีการรับประกันเรื่องหน้าจอที่สูงสุดของทาง ASUS นั่นเองครับ สำหรับตอนนี้ถ้าใครอยากซื้อนะครับ ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ทางเว็บไซต์ของ ASUS นะครับ asus dot com หรือว่าทางออนไลน์กับตัวแทนจำหน่ายได้นะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นว่าสินค้าหมดก็ต้องรอไปก่อนนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าในล็อตแรกก็มาไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครต้องการคอมพิวเตอร์ที่เป็น สิบเจ็ด นิ้วเปลี่ยนรูปร่างได้ หรือว่ามีคีย์บอร์ดไร้สายพกพาแล้วบอกว่า เอ้ย ฉันต้องทำงานได้ราวกับ Desktop พี ซี แต่ไม่มีตัวของเคสตามหลังมา และเน้นว่าทำงานทั่วไป ไม่ได้เน้นเรื่องของกราฟิกเยอะมากมายนัก รุ่นนี้ถือว่าโอเค และตอบโจทย์ครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook dot com slash bigglive ครับ